เอ๊ะขอสอบถามหน่อยนะครับ มีรถ FC ท่านใดที่เป็นแบบนี้ไหม มันเสียงดังตรงหม้อน้ำอ่ะ พัดลมแถวๆพัดลมนี่แหละ แต่ผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นพัดลมหรือเปล่า เพราะว่าเสียงดังแล้วก็สั่นสั่นตะพือ พอไปเปิดเครื่องดูก็เสียงดังมาจากพัดลมนี่แหละ แต่ไม่รู้พัดลมตัวไหนมันมีถึง5ตัว แต่ก็คาดว่าน่าจะเป็นพัดลมเนี่ยแหละ ดูแล้วเพราะเสียงดังแรงมาก เดี๋ยวพาไปดูข้างบน มาฟังใกล้ๆเนี่ยเสียงมันดัง แล้วตะพือมากเลย เสียงมันดังเข้าเก๋งเลย อันนี้เครื่องเย็นแล้วนะถ้าเครื่องร้อนๆเนี่ยแบบ ดัง น่าจะเป็นพัดลมนะมั้งดูแล้ว นี่เสียงดังมาก สงสัยน่าจะเป็นพัดลมมาดู มีรถใครเป็นไหมครับ มีรถใครเป็นไหมดู แต่ไม่รู้ตัวไหนเพราะพัดลมมันมี5ตัว โอ้ น่าจะเป็นพัดลมเลย สงสัยน่าจะเป็นพัดลมเพราะว่าดับเครื่องแล้ว พัดลมมันจะดับทีหลัง เครื่องมันจะดับก่อนแล้วก็พัดลมมันจะหมุนตามหลัง นะได้ยินเสียงกรอกกรอกกรอก สงสัยน่าจะเป็นลูกปืนพัดลมแล้วมั้งดูเลย พัดลมไฟฟ้านะมีใครเสียไหมฮะ ของผมเพิ่งเป็นเนี่ย ให้ช่างมาตรวจดูก่อน